ค่าขนย้ายเช็คต้นค่าใช้จ่ายอื่นมีด้วยคุณลูกค้าเท่าไหร่ได้
เท่าไหร่ดีคะลูกค้าออโต้นะ
ออโต้ออโต้ออโต้ให้เท่าไหร่ดี
ขอราคาเลยเสนอเลย
เสนอให้หน่อยคุยได
สี่ป้ระตูที่เราเท่าไหร่คะ
คุณลูกค้าราคานี้รับไหมกลางๆสามแสนหกหมื่นหกพันบาท
สามหกหกค่ะ
สามหกหกเชิญค่ะ
ได้ไหมคะราคานี้เปิดไหม
เรียนเชิญได้เลยแม็กมีบริข้างแม็กไลเนอร์กระจกไฟฟ้าสี่ประตูกระบะออโต้ ได้เลยไหมคะมีเลยไหมคะสามหกหกถ้าได้เปิดถ้าไม่ได้เสนอราคาได้คุยได้ เสนอได้คุยเลยขอหนึ่งราคาหน่อยนะ ขอหนึ่งราคาหน่อยนะ
เท่าไหร่คะ
เสนอได้คุยได้เลย
แจ้งหน่อยค่ะ
มักน้อยไม่ว่ากันขอหนึ่งราคาค่ะ
ประตูออโต้
สามสามมาแล้วคุณลูกค้าสามห้าหกได้ไหมสามสี่สูงสุดสามห้าหกได้ไหมคะ
ได้ไหมคะได้ไหม
สามห้าหกได้หรือไม่
กดเลยนะ
กดได้กดก่อนกดก่อนได้เลย
ตัวออโต้ค่ะ
ออโต้ค่ะ
ไม่ได้มีเยอะนะ
สามศูนย์สี่หนึ่งสามสามศูนย์เท่าไหร่คะ สามสี่สูงสุดคุณลูกค้าเอางี้ไหมสามห้าถ้วนเดี๋ยวตั้งให้
เปิดเลยค่ะ
อ่ะคนละครึ่งทางหมื่นหนึ่ง
อีกนิดเดียว
โฆษกปรับลดลงไปหาลูกค้าขยับขึ้นมาอีกหมื่นหนึ่งได้หรือไม่คะ
ราคานี้ค่ะใช่แล้ว
ใช่ค่ะสามค่ะพี่แอดมิน ห่างเป็นแสนเลยนะโฆษกไม่มีช่วยออกนะ
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
สามแสนห้าเดี๋ยวตั้งให้ค่ะ ได้เท่านี้ค่ะลูกค้า กดได้เลย
ได้อยู่ออนไลน์
แจ้งอนุมัติขายมาแล้วด้วยขอบพระคุณค่ะราคานี้ขายให้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะสามแสนห้าหมื่นราคานี้ขายแล้วสู้ต่อบิดต่อราคาได้สามแสนห้าหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าสองราคาเปลี่ยนสู้ต่อบิดได้สามารถสองห้าสี่สามารถเสียราคาออนไลน์ไปต่อได้หกพันราคาเปลี่ยนค่ะสามห้าหกราคาเปลี่ยนแล้วสู้ได้ตามได้สามห้าหกราคาออนไลน์สามแสนห้าหมื่นหกพันรับหนึ่งสามแสนห้าหมื่นหกพันบาทราคาเปลี่ยนค่ะสามห้าแปดหกศูนย์สามหกศูนย์ราคาเปลี่ยนค่ะสามแสนหกหมื่นบาทสองพันราคาเปลี่ยนค่ะสามหกสองราคาเปลี่ยนแล้วสู้ต่อบิดได้สามแสนหกหมื่นสองพันรับหนึ่งสามแสนหกหมื่นสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนค่ะสามหกสี่ราคาออนไลน์สามแสนหกหมื่นสี่พันรับหนึ่งสามแสนหกหมื่นสี่พันรับสองสามแสนหกหมื่นสี่พันบาทสามศูนย์หกพันราคาเปลี่ยนได้มากกว่าเชิญค่ะแปดพันค่ะสามหกแปดราคาไปต่อสามแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์ราคาเปลี่ยนแล้วสู้ได้ทำได้สามแสนเจ็ดหมื่นบาทเจ็ดสองสามเจ็ดสองราคาเปลี่ยนสู้ต่อบิดได้สามเจ็ดสองราคาออนไลน์สี่พันราคาเปลี่ยนค่ะสามเจ็ดสี่ราคาเปลี่ยนแล้วสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนค่ะสามเจ็ดหกราคาออนไลน์สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันรับหนึ่งสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันรับสองสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทสามศูนย์
ออนไลน์ นับหนึ่ง ออนไลน์ นับหนึ่ง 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 นับสอง ออนไลน์
แปดพันราคาเปลี่ยนค่ะแปดศูนย์สามแสนแปดหมื่นราคาออนไลน์สู้ได้ตามได้ค่ะสามแสนแปดหมื่นบาทนับหนึ่งค่ะสามแสนแปดหมื่นบาทนับสองสามแปดออนไลน์แปดสองราคาเปลี่ยนค่ะแปดสี่ราคาออนไลน์สู้ต่อบิดได้หกพันราคาเปลี่ยนค่ะสามแปดหกราคาเปลี่ยนแล้วสามแสนแปดหมื่นหกพันรับหนึ่งสามแสนแปดหมื่นหกพันรับสองสามแสนแปดหมื่นหกพันออนไลน์สามศูนย์แปดแปดราคาเปลี่ยนเลขเก้ามาหรือไม่ขอบพระคุณค่ะเก้าสองตามมาสามเก้าสองราคาเปลี่ยนได้มากกว่าเชิญค่ะสามแสนเก้าหมื่นสองพันรับหนึ่งสามแสนเก้าหมื่นสองพันรับสองสามแสนเก้าหมื่นสองพันบาทสามศูนย์สี่สองหนึ่งมากกว่าสี่พันโซสามแสนเก้าหมื่นสี่พันรับหนึ่งหกพันราคาออนไลน์สักไม้สองไม้ไหมคะถ้าได้เรียนเชิญทุกท่านนะ
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง มาเลยค่ะ กดเลย
สามแสนเก้าหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งสามแสนแปดพันแล้วอ่ะสักไม้ไหมคะเลขสี่
นับหนึ่ง ออนไลน์ กดเลย
มาหรือไม่ไหวไหมคะสามแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่แสนขอบคุณค่ะสี่แสนบาทนับหนึ่งสี่แสนบาทนับสองสี่แสนบาทสามศูนย์สี่สองหนึ่งมากกว่าเชิญค่ะสี่แสนบาทออนไลน์นับ
นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ขายที่ราคา สี่แสน บาท ลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข สามศูนย์สี่สองหนึ่ง ค่ะ สามศูนย์สี่สองหนึ่ง ชนะการประมูลด้วยราคา สี่แสน บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ